สำหรับบริษัท Tire Mold ประเทศไทยของเราเป็นบริษัทผลิตแม่พิมพ์ยางรถยนต์ในเครือ Bridgestone ครับซึ่งได้รับรางวัลการรณรงค์ลดอุบัติเหตุจากการทำงานให้เป็นศูนย์ 3 ปีซ้อนครับในระดับ Gold ซึ่งจากผลการดำเนินงานในครั้งนี้ครับก็เป็นผลมาจากปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมายหรือว่าทางด้านของเครือ Bridgestone การทำงานในบริษัทของเราครับก็จะมีการทำงานของพนักงานเองของผู้รับเหมาแล้วก็ของผู้เข้ามาติดต่อครับผู้รับเหมาครับเราก็ได้มีกฎต่างๆในการบังคับดูแลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานขึ้นด้วยครับ ก็ในการจัดการผู้รับเหมาครับมันก็จะมีข้อกำหนดต่างๆของในเครือ Bridgestone ครับที่เราต้อง maintain ให้ได้ครับอันดับแรกก็คือการอนุมัติตัว Work Permit ให้เป็นไปตาม Route Flow ครับแต่ว่าในการตรวจติดตามครับเราก็ยังไม่มีอุปกรณ์หรือว่า tool ที่จะต้องตรวจติดตามแบบ real time เพื่อที่เราจะเช็คความผิดปกติในการปฏิบัติงานของผู้รับเหมาในการทำงานว่าเนี่ยการทำงานในขั้นตอนการทำงานของผู้รับเหมาปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามกฎที่เรากำหนดไว้หรือเปล่าครับ ในส่วนของการหาเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านเยอะครับแต่ก็ได้มาตอบโจทย์เพราะว่าได้เจอกับทางระบบJORPOR PLUSครับที่มีส่วนขั้นตอนในการดำเนินงานที่เราต้องการอยู่พอดีครับช่วงเริ่มต้นใช้งานเป็นช่วงที่น่าจะลำบากที่สุดนะครับเพราะเนื่องจากทั้งบริษัท Tire Mold เองที่จะต้องปรับระบบใหม่รวมถึงผู้รับเหมาที่เขาจะต้องใช้ระบบใหม่ครับการ training การใช้งานครับในส่วนของปัญหาต่างๆขั้นตอนการทำงานที่มันเปลี่ยนไปครับถึงหัวข้อจะเหมือนเดิมแต่ว่าเมื่อเปลี่ยนเครื่องมือในการตรวจสอบครับการปรับตัวก็จะต้องมีเวลาในช่วงนั้นนะครับเมื่อผู้รับเหมาคุ้นชินแล้วก็ทางบริษัท Tire Mold ของเราคุ้นชินระบบก็จะดำเนินการแบบเสถียรไปครับเราก็สามารถติดตามได้อย่าง real time ได้อย่างถูกต้องครับผู้รับเหมาที่เข้ามาครับก็จะทำงานแต่ละประเภทที่เราได้ดีลกับเขาไว้ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมเครื่องจักรครับงานติดตั้งเครื่องจักรรวมถึงงาน PM ต่างๆนอกอาคารรวมถึงงานก่อสร้างครับฟังก์ชันทั้งหมดครับก็ตอบโจทย์ในส่วนของในแง่ของการตรวจสอบซึ่งทางJORPOR PLUSก็สามารถ support เราได้ทั้งหมดในเรื่องเหล่านี้ครับ จะเป็นสมัยก่อนที่เราจะมีระบบJORPOR PLUSขึ้นมาครับในการตรวจสอบหน้างานก็จะเป็นตัวผมเองครับที่เป็นเจ้าที่ความปลอดภัยต้องลงไปตรวจสอบที่หน้างานของแต่ละจุดครับซึ่งถ้าเกิดในบางวันมีการทำงานที่หลากหลายหรือมีหลายประเภทครับก็จะใช้เวลาในการเดินตรวจสอบนั้นนะครับค่อนข้างนานแต่ถ้าเกิดเราใช้ระบบJORPOR PLUSขึ้นมาเนี่ยครับในการตรวจสอบครับการตรวจสอบประจำวันจะถูกเช็คโดยทั้งทางผู้รับเหมาแล้วก็ผู้รับผิดชอบผู้ควบคุมงานของบริษัท Tire Mold ครับก็จะส่งข้อมูลมาให้เราเราสามารถตรวจสอบโดยที่ใช้เวลาน้อยลงอย่างมากครับในเรื่องของการต้องเก็บรักษาเอกสารนะครับก็แต่ก่อนเราก็จะถ้า 50-60 เคสก็จะเป็นเอกสารที่เยอะมากในการที่ผมจะต้องเก็บในแต่ละวันมันจะยากต่อการตรวจสอบครับแต่ถ้าเกิดมีระบบJORPOR PLUSเข้ามาเนี่ยครับเราก็สามารถตรวจสอบเอกสารนั้นอย่างง่ายๆโดยแค่ ตรวจสอบทางคอมพิวเตอร์ซึ่งการ search หาจะค่อนข้างง่ายครับ ครับเราก็สามารถติดต่อกับเจ้าที่โดยตรงได้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง LINE แอปพลิเคชันรวมถึงทางเบอร์โทรศัพท์ครับซึ่งทางเจ้าที่ครับก็ให้ความร่วมมือในการ support ได้อย่างรวดเร็วครับ สำหรับความรู้สึกที่ใช้งานระบบJORPOR PLUS มาสักประมาณ 8-9 เดือนก็รู้สึกว่าเรามีเวลาที่จะไปใช้ทำงานอย่างอื่นครับเนื่องจากระบบนี้เป็นการลดขั้นตอนการทำงานให้ผมเยอะมากไม่ว่าจะขั้นตอนการตรวจสอบการจัดเก็บเอกสารการค้นหาเอกสารนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มีระบบการจัดการสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องควบคุมงานเหมือนกันนะครับตัวJORPOR PLUS เองครับก็เป็นตัวที่จะสามารถตอบโจทย์ทุกท่านได้ครับไม่ว่าในแง่ของการลดเวลาในการทำงานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบของทางผู้รับเหมาครับก็จุดประสงค์ของเราอาจจะเหมือนกันครับเพื่อลดอุบัติเหตุจากการทำงานครับ